สาม สอง หนึ่ง สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไฟกาสีบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับเนาะนะครับในมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สำคัญนะครับเนาะนะครับของเมืองไทยเฮานะครับเนาะนะครับหรือทั่วโลกนะครับเนาะนะครับอีกมื้อนึงวันหนึ่งนะครับเนาะหลังจากที่โอเออุดรพาเพลินนะครับ บ่ได้ลงคลิปนะครับให้พี่น้องได้เข้ารับชมรับฟังนะครับเนาะทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินกะ ห่างหายหน้าหายตาก็หลายมื้อหลายวันนะครับเนาะมื้อนี้ก็ถือโอกาสที่ดีๆนะครับ หน้าเสาใหญ่นะครับเฮียนสุขพอเพียงนะครับเนาะของโอเออุดรพาเพลินกันแล้วกันนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญนะครับอีกมื้อนึงนะครับก็คือนะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับวันวาเลนไทน์นะครับเนาะ ในปีนี้กับปีนะครับคริสตศักราชนะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับ หกสิบหกกันแล้วนะครับคือปีใหม่นะครับเนาะ หรือเดือนใหม่หรือศักราชใหม่นะครับเนาะนะครับที่นะครับหนุ่มสาวนะครับหรือสิเป็นนะครับ วัยทองวัยกลางคนนะครับเนาะหรือสิเป็นนะครับ ผู้เฒ่าแน่นะครับเนาะก็มอบความรักให้กันได้นะครับอาจจะบ่แม่น ดอกไม้นะครับคือจังวัยรุ่นนะครับเนาะนะครับอาจสิเป็น ของขวัญนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะนะครับหรือการกระทำตัวนะครับให้ดีขึ้นนะครับเนาะ เพื่อคนที่อยู่ร่วมนะครับคือลูกคือเมียนะครับเนาะคือลูกคู่ผัวกันแล้วกันนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ คือน้องคือน้องคือญาติพี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินถือโอกาสที่ดีๆนะครับเนาะนะครับหลังจากที่บ่ได้ถ่ายทำคลิปมานะครับก็หลายมื้อนะครับหลายวันนะครับเนาะนะครับในช่วงนะครับสองทุ่มกว่าๆนะครับเนาะสิเข้าสามทุ่มนะครับบรรยากาศในมื้อนี้ก็เป็นสีเย็นๆนะครับเนาะอาจสิฮ้อนแน่ก็พออยู่นะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยกันแล้วกันนะครับ ในมื้อนี้นะครับ กะมาตัดนะครับเข้าทั้งเรื่องนะครับเนาะมื้อนี้สิมาเว้า วันที่สิบสี่วันวาเลนไทน์นะครับเนาะนะครับมีความสำคัญจากใดแน่นะครับเนาะนะครับวันวาเลนไทน์นี่นะครับ บ่มอบนะครับ แต่ดอกไม้ให้กันนะครับเนาะอาจสิเป็นกระเช้านะครับ ของเล็กๆน้อยๆนะครับนะครับ ให้กันนะครับหรือสิเป็น ยาคู่แน่นะครับเนาะนะครับ ความรักนะครับของลูกมีให้คุณตาคุณยายนะครับเนาะนะครับ ของลูกของหลานมีให้นะครับ คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะครับเนาะให้พ่อให้แม่นะครับก็คือแบนนะครับเนาะหรือยาคู่หรือนมนะครับเนาะนะครับเป็นของขวัญกระเช้าเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะอาจจะว่าเป็นดอกไม้นะครับเนาะอันนี้คือความรักนะครับของลูกนะครับ ของลูกของเต้ามอบให้พ่อและแม่นะครับมอบให้ตาและยายปู่และย่านะครับเนาะอันความรักนะครับของวัยรุ่นนี่ก็คือ ส่งดอกไม้นะครับให้กันและกันนะครับ แทนคำว่า หักนะครับเนาะสลับในมือนี้นะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับวันสำคัญแห่งความรักนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านทั่วโลกกันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับเนาะมื้อนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินได้ไปค้าไปขายนะครับเนาะนะครับทางนะครับ อำเภอผือนะครับเนาะครับกิ่งอำเภอผือนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้อุดหนุนนะครับซื้อสิ่งซื้อของซอยนะครับเนาะนะครับสิเป็นอำเภอต่างๆก็ดีนะครับเนาะหมู่บ้านต่างๆตำบลต่างๆก็ดีที่ได้ไปค้าไปขายนะครับเนาะทุกๆจุดนะครับเนาะนะครับ อุยอุดรพาเพลินกะ ได้ไปค้าไปขายพ่อพี่น้องก็ได้ซื้อซอยอุดหนุนซอยนะครับเนาะนะครับก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับเนาะแจ้งอีกรอบนะครับเนาะรถที่ได้ไปค้าไปขายนะครับอาจจะเป็น หนึ่งเก้าสองเก้านะครับขอนแก่นนะครับเนาะเว็บสีขาวนะครับ ขั้นของอุดรก็คือนะครับ ทะเบียนนะครับเก้าเก้าเก้า ตองเก้านะครับศูนย์น้ำไทยนะครับจังหวัดอุดรธานีกันแหละนะครับ ฝากไว้จะในเว็บสีดำแดงบอลนะครับเนาะนะครับอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับที่ได้ ใส่ตะกร้านะครับเอาของไปขายนะครับพบปะพูดคุยกับพ่อพี่น้องนะครับเนาะทุกพื้นที่นะครับเนาะนะครับในสี่อำเภอนี้นะครับเนาะนะครับ อำเภอผือก็ดีอำเภอเพี้ยนก็ดีอำเภอกุดจับอำเภอเมืองอุดรก็ดีหลายตำบลหลายหมู่บ้านนะครับที่พ่อพี่น้องได้อุดหนุนในการค้าการขายซื้อสิ่งซื้อของซอยนะครับอุยอุดรพาเพลินก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้ออีกครั้งนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับเนาะนะครับ ออกไปก็ย้ำอีกรอบนะครับเนาะนะครับคลิปเร็วๆก็ได้ลงแล้วคลิปนี้อาจจะบอกแจ้งๆในมือนี้นะครับเนาะกับวันสำคัญนี้นะครับเนาะสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับเนาะนะครับ ออกไปก็อาจจะออกไปช่วงสี่โมงนะครับห้าโมงเที่ยงบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามนะครับลาซาสุดก็ประมาณบ่ายสาม เล็กๆน้อยๆเสียดๆนะครับเนาะนะครับก็สิได้กลับมาบ้านมาเฮียนนะครับเนาะ อาจจะได้กลับมาบางมื้อก็ได้เหตุการณ์เหตุงานนะครับเนาะค้าขายไปนำก็ทำงานไปพร้อมนะครับเนาะอันนี้คือ ก็ได้ดำเนินการนะครับอุยอุดรพาเพลินก็ได้ดำเนินการนะครับในการค้าการขายแนวอยู่แนวกินนะครับเนาะในการเหตุการทำนะครับกะบ่แม่นแนวไหนมือแนวไหนวันกะตั้งโดนตั้งนานแล้วนะครับ อุยอุดรพาเพลินกะ คลิปนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินสิบ่พูดคุยมากมายหลายกว่านี้นะครับเนาะสิขอยุติคลิปนี้นะครับไว้เพียงหานาทีกว่าๆนะครับขอให้พ่อพี่น้องนะครับเนาะขอให้นะครับอุยอุดรพาเพลินขอให้พ่อพี่น้องนะครับรักกันไปนานๆนะครับเนาะนะครับ หรือรักกันแบบพี่แบบน้องนะครับเนาะนะครับคือจังพ่อพี่น้องนะครับคือจังคนรักกันก็ให้คล้องรักกันไปตลอดไปเด้อนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงทุกๆคนทุกๆท่านกับความรักนี้นะครับเนาะในเมื่อสำคัญสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับเนาะ ฮักกันคล้องรักกันนะครับ ตลอดปีตลอดไปนะครับ ก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายท้ายคลิปนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับขอให้พ่อพี่น้องนะครับ พบเจอที่สิ่งดีๆนะครับในมือข้างหน้าวันข้างหน้าต่อๆไป ดีๆงามๆก็แล้วกันนะครับกราบสวัสดีครับโอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับหายหน้าหายตาพี่น้องนะครับไปหลายมื้อหลายวันเด้อนะครับอันนี้ก็เว้าไปเพื่อนไปอีกแล้วนะครับเนาะนะครับว่าสิหานาทีนะครับหรือหานาทีกว่าๆนะครับก็เลื่อยไปหกนาทีกว่าๆนะครับเนาะกับประธานอภัยหลายๆนะครับเนาะ บอกไปมันกับเพื่อนไปพี่น้องนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ กราบสวัสดีครับ ฮักกันไปนานๆเด้อนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ก็แล้วกันนะครับโอเคครับผมโอเคครับครับผม ครับผม อยู่หน้าเฮียนสุขบ่เพียงเด้อนะครับบ้านวิวดอนผ้าพื้นกันเลยนะครับโอเคครับ